สวัสดีเช้าวันจันทร์ครับ วันนี้จะพา ไปเที่ยวกทม ก็คือ มีโอกาสมาธุระที่กรุงเทพ ก็เลย ลองขึ้นทาง มอเตอร์เวย์ M6 ครับ มอเตอร์เวย์ M6 นี้จะขึ้นโคราชเป็นมอเตอร์เวย์สายใหม่ครับ ถ้ามาจาก ทางภาคอีสาน ถ้าผ่านทางโคราชก็จะขึ้นจาก หลังจากผ่านบายพาส โคราช ถ้าเป็นปั๊มน้ำมันก็คือ อาทิตย์ไฮเวย์ครับ จากปั๊มอาทิตย์ไฮเวย์มาประมาณสัก 2-3 กิโลก็จะมีป้าย M6 มอเตอร์เวย์ ก็คือเป็นมอเตอร์เวย์สายใหม่ เป็นหมายเลข 6ครับ ก็จะ ขึ้นมาแล้วก็จะผ่านมา ลำตะคอง ลำตะคองนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์ ครับเป็นทางโค้งยกต่างระดับมันจะเป็น ทาง ซ้อนทับกัน ครับจาก หมายเลข 2มิตรภาพจะอยู่ด้านล่างM6 จะอยู่ด้านบน ครับ ก็จะวิ่งทับซ้อนกันขึ้นมา เป็นเส้นทางที่สวยที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์ช่วงนี้ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่ ก็จะ บางคนก็ไม่กล้าขึ้น คิดว่ามันไม่มีห้องน้ำ แต่ทีนี้ ผ่านมาด้วยตนเองก็จะ เป็นห้องน้ำแบบตู้คอนเทนเนอร์เป็นห้องน้ำชั่วคราวครับ ก็โอเคใช้ได้อยู่ ก็คล้ายๆกับเส้นทางหมายเลข 9ที่ไปบางนา ก็จะมีบางช่วงที่มี ที่พักรถปั๊มน้ำมันร้านอาหารครับ ทีนี้เขาก็คงจะพัฒนาไปเหมือนกัน แต่ช่วงนี้ก็เป็นชั่วคราวก่อน ข้อดีของช่วงนี้ก็คือไม่เก็บค่าผ่านทาง แล้วก็ ความเร็วก็ยังไม่จับความเร็วพูดง่ายๆก็คือ ถ้าใครชอบ ขับรถเหยียบๆนี่ก็สบายเลยครับช่วงนี้ค่าผ่านทางไม่เสีย แล้วก็เป็นการ ถ้าความคิดส่วนตัวก็คือเป็นการ ประเมินผลครับจากเส้นทางว่า มีจุดดีจุดเด่นยังไงมีควร แก้ไขในเรื่องอะไรบ้างครับ ก็ ช่วงที่เก็บเงินค่าผ่านทางก็กำลังก่อสร้างครับ ก็คงอีกไม่นานก็คงจะเสร็จสมบูรณ์ครับ ทีนี้พอไปลงจะไปลงปากช่อง จะไปจดกับ ถนนมิตรภาพหมายเลข2ครับที่ลงปากช่องครับ ทีนี้เส้นทางจาก ปากช่องไปสระบุรี แล้วก็จะไป ต้นเส้นทางจริงๆอยู่ บางปะอินครับอันนี้ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับ ก็ ถ้ายังไงมี ความคืบหน้าก็จะ พาไปดูอีกทีนึงครับ สำหรับ EP นี้ก็ไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ
มันก็ได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนี่ดีอยู่นี่แม่น
เขายายเที่ยง
ใส่เขายายเตียง
พูนปิดอยู่
นายง
โอ้บอกปินหลายๆเหมือนบ่
จำมองบักปิ้นนี่ละแมน
เขายายเตียงนี่บอกปินแม่นบ่
เลื่อยไปอีกยังน้อย
เลยไปอีก
อ๋อ
เลื่อยยังน้อย ปิ้น
อืม
อันนี้มันทางต่างระดับ
ออกแบบมาเรียบร้อยแล้ว ทักษิณสิมีปัญญาบ่
โอ้ยไม่มีปัญญาหรอก
แม่นบ่
ใช่ใช่
บ่มีปัญญาเฮ็ด มีแต่ขี้คุยกับท่ายอกสารลักเอานั่นเอานี่
ถ้าโกงเลยสิ
เขาก็ต้องพัฒนาประเทศตัวเนาะก็อยากให้ประเทศเจริญรุ่งเรือง
คิดออกตั้งแต่ในของบักนั่นว่า
ปากนี่ละเฮ็ด อิหยังก็บ่รู้เป็นสิ่งที่
เออ
ใช้บ่ได้
อยู่มา10 เดือนมันเหี้ยทุกเรื่อง
ใช้บ่ได้เลยล่ะ
เหี้ยทุกเรื่องมัน
เครื่อง
นี่ ก็ลงนี่แม่เห็นน้ำช่วงนี้
อืม
สวย
เครื่องลำตะคอง
อืม เหยียบเครื่องเคลื่อนมาก
ช่วงนี้เราจะวิ่งข้างล่าง
อืม
สวยมากเลยวิวทิวทัศน์
ไปไปเส้นนั้นไปหันไปพุ่น
ใช่
อืม
ไอ้เส้นเก่าเราเห็นไหม
แม่นเส้นเก่าเฮาเส้นอดีตนักเลงทอง
เออ อันนี้ นี่แหละ มันจะมาไอ้ซ้อนกันตรงนี้แหละเอออะไร
บรรยากาศดี
อากาศปกติอากาศดีฝนบ่ตกฟ้าบ่ฮ้องบ่มา
เออ นี่แสงมาข้างลงอ่ะ
อ่า
น้ำมองไปเลย
นี่ช่วงที่เราขึ้นมาเส้นเก่า
นั่นเส้นเก่าเฮาอยู่เส้นใหม่
ปกติเขาสิเขาไป
แม่
เออเฮาสิอยู่หันจ้อย
เออ
ตีคู่กันไปเรื่อยบ่า
เออ เออบัดนี้ตีคู่กันไปเลย
อ่า
อืม เฮาอยู่เทิงสะพานตอนนี้
แต่เขาสิอ้อมมันเข้าไป
อืม
แต่คันใช้ความเร็วได้ทางนี้ก็จะดี
ใช่ อย่างนี้ก็สวย
อืมวิวก็สวย
อืม
เออ เนี่ยเขาว่าสะพานที่สวยที่สุดในประเทศไทยคืออยู่เนาะ เอา
ใช่
อืม
ตรงนี้แหละ
อ๋อเพราะมันก็งามอีหลี
ที่สุดของประเทศไทยด้วยนี่
เออ
อ่า
ยาวพร้อมเนาะ
เอองามพร้อม มองนี่มองนี่
ใช่สวยมันสวยช่วงขึ้นมันโค้งอ่ะ
แม่นมันโค้ง
ช่
โค้งมันก็งาม
วงที่เรามาข้างล่างเนี่ยมันจะโค้งขึ้นไป
อืม อืม
อ่าเออช่วงนี้
มันจะเอาโดรนขึ้นไปยิงสวย
ใช่ โดน โดนวิ่งเลย สวยเลย นี่สงสัยช่วงนี้อ่ะช่วงที่มันโค้งอ่ะ
อืม
นี่ ช่วงนี้ ช่วงจุดไฮไลท์นี่
ตรงนี้ละสวยนี่
ใช่ใช่จุดนี้แหละ ที่มันโค้ง อุ้ยดอกแดงงามเลย
ดอก
ดอกหางนกยูงไหม
เออดอกหางนกยูง อยู่ในป่ามันงามเนาะเออ
แดง แดงกับสีแสด นี่
สีงามเนาะ
หางนกยูงมันอยู่ในป่างามงามอืม
สวยเลย
นกยูงป่า
สวยมาก
น่าสิปลูกเอาโลดนี่เต็ม อัน
เนาะ
เออเต็มภูเขา
พากันปลูกไว้ซะ
ตลอดทางนี่สวยเลย
อีก20 ปีข้างหน้าก็เป็นเมือง
อันนี้สีแดงอันนี้สีแสด
รุ่นหลานรุ่นลูกก็ได้เห็นสวย
แมน ปลูกซะ ฮอดยามนั่นน่ะ คนก็เหลียวเห็นก็งาม
โชว์ต่างประเทศได้เลยเหรอ
อืม
มัน
งามกว่าญี่ปุ่นตัวเฮา
ตลอดเส้นทาง คือเสน่ห์ของดอกไม้เมืองไทยคือมันจะงามหน้าร้อน
อืม
หน้าร้อนเฮานี่ ดอกคูณดอก ตะแบก ทองอุไร
ทองอุไร ดอกยายนวย
แม่น
จำชื่อบ่ได้จักเที่ยตั้งแต่ดอกยายนวยยายนวยอะ
ทองอุไร เหลืองปิยธรเหลืองชัชวาล ดอกรังผึ้ง ตะแบก ดอกอินทนิล เสือโคร่งหมดแล้ว
อืม ยามกลางคืนแฮ่งสิงาม
ใช่ถ้าเปิดไฟ
เพราะมันเป็นท้องฟ้าแม่นเปิดไฟแล้วมันก็
ถ้าเปิดไฟยิ่งสวย
แจ้งจ่างป่างมันสวยแม่นบ่ล่ะ
ใช่
อ่า เพราะบ่มีหน้าเวียกขี่รถหากินลมชมวิวได้เดะนี่
นี่บรรยากาศ
อืม เป็นคือสิอยากนอนอยู่จั่งซั้น
คือบ่นอน
กินข้าวอิ่มแหม มันนอนมันเสิร์ฟไปก็อยากเว้าอีกว่าแต่เขาเว้าก็อยากคุยอยากฟังอีกไปก็อยากนอนไปอีกก็อยากคุยอีกจั่งซี้แหมป๋าเออเออ
อืม แต่เขาก็ได้ยินว่า
แล้วก็อยากเบิ่งธรรมชาติมันก็เลยเป็น นี่ ออนซอนมันอยู่ เอาก็เห็น โบสถ์สูงๆก็โบสถ์
จักหน่อยลงเลยบัดนี้แม่น
ใช่ใกล้แล้ว
แสดงว่าสิ้นสุดของมันอยู่หม้องใด
ไปลงปากช่อง
ฮอดกรุงเทพพู้นแหล้ว
ปากช่อง โอ้
เอ้า
อันสระบุรีพู้นแหล้ว
พูดแล้วมองเชื่อมมองมัน
แต่ว่าเขายังไม่เสร็จไงเขามา
อ๋
พวก
ช่วงให้เราลงตรง
อ
วังน้อยพู้นแหล้ว
นี้ก่อน เออบางน้อย
อ๋อแต่ว่าเขาให้เราลงนี่
แม่น
แม
ซื่อๆ
เออ่มัน
น
อ๋อ
เจ้าอยากลงไสก็ได้เจ้าอยากลง
เออ
ขามทะเลสอก็ได้ลงไสเขาก็มีให้ลงหมด
เออมันหลายจุดอยู่
เออมีหลายจุดอยู่ว่าหั้น
จุดทางเชื่อม ห้าหกทางจุดล่ะคันจำบ่
อืม
อา
ผิด
อา
บัดนี้ก็สิมานี่ก็ลงปากช่อง
เออ
เจ้าอยากลงช่องเจ้าก็ไปลงสระบุรีก็ได้
แต่ว่าสิ้นสุดคือปากช่อง
เออสิ้นสุดก็
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่เขาให้เราลงแค่ฮอดปากช่อง
ไปจดกับไอ้นั่นพู้นแหล้วเนาะกับไอ้หมายเลขเก้าวังน้อยพู้นแหล้วเนาะ
อืม
จดกับหมายเลขเก้าเลขเจ็ดพู้นแหล้ว
อืม
วงแหวนตะวันออกตะวันตกพู้นแหล้ว
อืม
รัฐบาลใดรัฐบาลใดกูก็บ่เห็นไผมันสิมาเฮ็ดจักเที่ย
อืม
อืม
เฮ็ดให้ประชาชนได้สบาย
อ่า จนมาได้ย้อนเลานี่ล่ะ
อา
มอเตอร์เวย์มา
เราเฮ็ดได้บ่เห็นปากจักคนเดะล่ะ
บ่ปากจักคนย้านเลาดีๆพร้อม
เออ คนละครึ่ง
อันสมัย
บ่มีแนว
ก็บ่
อัน
สิเฮ็ดประกันไปเศรษฐาจักสิเฮ็ดอิหยังเลยไปแต่เมืองนอก
คน อา
อันสมัยอัน เปรมก็เฮ็ดไปทางใต้ อันสมัยอัน
อา
โอ้ใต้แฮ่งเจริญป๋า
เออ
หนูไปมาแล้ว
ใช่
เบตองเบตงปัตตานีเจริญหมด
บัด บัดสมัยอันบรรหารเป็นก็เฮ็ดไปทางบ้านเจ้าของ
อืม
อา
สมัยชาติชายเฮ็ดก็เฮ็ดมาฮอด นี่แหล้วฮอดโคราชนี่แหล้ว
เฒ่าพ่อใหญ่นี่เลาคนโคราช
แม่นแต่ว่าอยู่แล้วก็
เราสิมาเฮ็ดปากช่องโคราช
เออเราก็เฮ็ดมาทางโคราชคือกัน
เลาก็เฮ็ดมาแต่เลาเฮ็ดไปหมดเดะล่ะเผื่อแผ่ไปหมดทุกซอยทุกหม้องทุกอันเดะแต่เลาเฮ็ดอันนี้เป็นฐานใหญ่ซื่อๆนี่
แม่น เออ เป็นตัวหลัก
ตัวหลักเพราะว่ามันสิต้องมุ่งทางออกไปพู้นแหมอีสาน
มุ่ง ลงอีสาน
อีสานใต้พู้นอีสานเรา
อีสานเราพู้นล่ะ คันฮอดโคราชก็ส่ำฮอดแหม
เออประมาณนั้น
เออ มีอั่นสสทางเหนือแต่ว่าบ่ทันเก่ง <laughs> บ่ทันได้เป็นนายก